ครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ใกล้วันสงกรานต์แล้วนะ ผมก็จะมาแนะนำของเล่นปืนฉีดน้ำนะครับ เป็นรูปสัตว์น้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกครับ เป็นรูปปลาฉลามนะครับ ครับ เวลากดปากก็จะอ้าได้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สองครับ เป็นโลมานะ ครับ เหมือนกันนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นโลมาอีกสีหนึ่งครับ อ่า ครับ ใส่น้ำด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปจระเข้ครับ เหมือนกันนะ ปากยาวเลย อ่า ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบยิงให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำนะครับ ครับ อืม แรงดีนะ อู้น้ำกระเด็นนะครับ ไม่รู้จะโดนกล้องไหม ครับ อันนี้ก็จะเป็นจระเข้นะครับ อันนี้ผมใส่น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ โอ้ รู้สึกว่าตัวนี้ยิงแรงกว่านะ อือหือ ครับ อ่ะ แบบสุดท้ายครับ เป็นโลมานะ ครับ ตัวนี้ ครับ ครับที่ใส่น้ำจะเหมือนกันนะ อยู่ด้านบนครับ ครับ ครับ ยิงแรงดีนะ ครับ ก็ให้ ก็เหมาะให้น้องๆหนูๆเล่นนะครับ เด็กต่ำกว่าสามขวบนะ เล่นดีเลย เซตนี้ ครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ยี่สิบบาทนะ ครับ คลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับ